คำสรรพนามภาษาญี่ปุ่น จินไดเมชิ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำสรรพนามกันก่อนนะคะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม ได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เพื่อเลี่ยงการใช้คำนามเดิมๆซ้ำๆ ซึ่งจะมีหลายชนิด แต่ที่จะพูดถึงก็คือ บุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามมีสามชนิด บุรุษที่หนึ่งใช้แทนผู้พูด ซึ่งก็คือตัวเอง บุรุษที่สองใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย เช่นคู่สนทนา บุรุษที่สามใช้พูดถึงบุคคลที่เรากล่าวถึง คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งได้แก่ ข้าพเจ้า กระผม ดิฉัน ฉัน ผม เป็นต้น วาตาคุชิ วาตาคุชิ ข้าพเจ้า กระผม ดิฉัน เป็นคำที่เป็นทางการและสุภาพ วาตาชิ วาตาชิ แปลว่าฉัน ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง จะลดความสุภาพลงมาจากวาตาคุชิ เป็นคำที่นิยมใช้ทั่วไปและได้ยินบ่อย ข้อสังเกตคือตัวคันจิจะเหมือนกันกับวาตาคุชิ แต่ฮิรางานะจะตัดตัวคุออก อ่านว่าวาตาชิ บคุ บคุ แปลว่าผม จะใช้ในผู้ชาย เรียกแทนตัวเองกับเพื่อน คนสนิท หรือคนในครอบครัว โอเร โอเร แปลว่า ข้า กู เป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพ จะใช้ในผู้ชาย ใช้กับคนที่เท่าเทียมหรืออาวุโสน้อยกว่า ห้ามใช้กับผู้ใหญ่ อาตาชิ อาตาชิ แปลว่า ฉัน เดียน จะนิยมใช้ในผู้หญิง คำสรรพนามบุรุษที่สองได้แก่ ท่าน คุณ เธอ นาย มึง แก เป็นต้น คำว่าท่านจะมีอยู่สองคำนะคะ คำที่หนึ่ง โอตาคุซามะ โอตาคุซามะ คำที่สอง โซจิระซามะ โซจิระซามะ แปลว่าท่าน คำต่อมา อนัตตะ อนัตตะ แปลว่าคุณ จะไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ คนญี่ปุ่นจะเรียกชื่อแล้วตามด้วยคำต่อท้าย เช่น ซัง แต่คำนี้บางครั้งผู้หญิงญี่ปุ่นจะใช้เรียกสามีหรือคนรักของตนเอง คิมิ คิมิ แปลว่า เธอ นาย จะเจอคำนี้ในเพลงบ่อยๆ และส่วนใหญ่ผู้ชายจะใช้เรียกผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน
君の虜になってしまえきっと。
ไม่ควรใช้คุยกับเจ้านายหรือบุคคลที่มีตำแหน่งสูงกว่าในการทำงาน โอไม โอไม แปลว่า มึง แก เอ็ง ผู้ชายใช้ ผู้หญิงไม่ควรใช้เป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพ เป็นการพูดที่มีอารมณ์โกรธแฝงอยู่ ดูถูกหรือเหยียดหยาม อันตะ อันตะ แปลว่า มึง แก ส่วนใหญ่จะใช้เวลาไม่พอใจอีกฝ่ายหนึ่ง คำสรรพนามบุรุษที่สามได้แก่ เขา เธอ หรือหล่อน ท่านนั้น คนนั้น เป็นต้น คาเร คาเร แปลว่าเขา จะใช้เรียกผู้ชาย นอกจากนี้คำนี้ยังมีความหมายว่าแฟนหรือคนรัก ซึ่งจะใช้เรียกแฟนหนุ่ม คาโนโจะ คาโนโจะ แปลว่า เธอหรือหล่อน จะใช้เรียกผู้หญิง คำนี้ยังมีความหมายว่าแฟนหรือคนรักเหมือนคาเระ ซึ่งจะใช้เรียกแฟนสาว อโนคตะ อโนคตะ แปลว่า ท่านนั้น ใช้เรียกได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง จะเป็นคำที่มีความสุภาพ อโนฮิโตะ อโนฮิโตะ แปลว่า คนนั้น ใช้เรียกได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเหมือนกัน ลองเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมตามสถานการณ์นะคะ